คนบนเรือเหนือชั้นแค่ไหนอดีตศัลยแพทย์เล่าปริศนาเหมือนสุดยอดวิชายังคงเคลื่อนไหวในคดีแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่องโดยหมอธวัชชัยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โพสต์ล่าสุดคนบนเรือจับพวงมาลัยไร้ ดี เอ็น เอ ความแปลกและปมพิรุธในคดีแตงโมสุดยอดวิชาจับพวงมาลัยไร้ ดี เอ็น เอ ไม่ทิ้งเส้นผมหรือเลือดให้ตรวจไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนขับโดยเฟซบุ๊คของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ไว้ว่าเหยียบหิมะไร้ร่องรอยกับจับพวงมาลัยไร้ ดี เอ็น เอ ในยุทธภพเล่าขานกันว่าวิชาตัวเบาของชอลิวเฮียงถึงขั้นเหยียบหิมะไร้ร่องรอยแต่ยังทิ้งกลิ่นหอมไว้เป็นหลักฐานชอลิวเฮียงไม่ใช้อาวุธมีแต่สมองและวิชาตัวเบาศัตรูของเขาแต่ละคนล้วนมีฝีมือล้ำเลิศในแผ่นดินสิ่งที่เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าทุกครั้งคือการแฉความจริงที่ลดความมั่นใจฝ่ายตรงข้ามและความเชื่อมั่นในตนเองที่ว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมศึกครั้งสำคัญของชอลิวเฮียงคือถล่มวังค้างคาววงเล็บไม่ใช่วัดค้างคาวที่แล่นเรือไปตอนตีสามตาม จี พี เอส นะวิชาจับพวงมาลัยไร้ ดี เอ็น เอ เหนือชั้นกว่าทั้งยังไม่ทิ้งเส้นผมหรือเลือดให้ตรวจภายหลังได้อีกสุดยอดวิชาจริงๆแต่ธรรมะย่อมชนะอธรรมในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ